สวัสดีทุกท่านครับผมพบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับวันนี้พาทุกท่านมาร้านอาหารร้านหนึ่งอยู่ที่บ้านแม่คำนะครับอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายชื่อว่าร้าน บ้านฮ่มไม้นะฮะเพิ่งเปิดได้หน่อยนึงละเป็นร้านที่ผมว่าเป็นเอกลักษณ์มากเพราะว่ามันเป็นบ้านไม้เก่าๆเป็นบ้านแบบโบราณเก่าๆนะฮะแล้วอยู่ตรงทางโค้งทางแยกพอดีทำเลเขาดีมากนะครับ เจ้าของยังเป็นคนหนุ่มไฟแรงอยู่เลยแล้วก็เมนูร้านที่แนะนำเนี่ยก็จะเป็นพวกขนมเส้นขนมจีนน้ำเงี้ยวนะฮะมีข้าวซอยไก่ นะครับผม ก็ผมรู้สึกว่าผมเป็นร้านประจำอีกร้านหนึ่งที่ถ้าผ่านจากแม่สายแม่จันก่อนจะเข้าเชียงรายเนี่ยจะแวะเติมพลังก่อนทุกครั้งเพราะว่ารสชาติเขานี่อร่อยเป็นสูตรแบบต้นตำรับดั้งเดิมที่เขาทำมาตั้งแต่รุ่นแบบเก่าๆแล้วนะครับผมเดี๋ยวก่อนที่เราจะกินนะวันนี้เราสั่ง ข้าวซอยไก่นะฮะแล้วก็มีเครื่องปรุงให้ก่อนที่เราจะชิมแล้วก็รีวิวเนี่ยเดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของร้านที่กำลังทำกันอยู่ข้างหลังเรานะครับผม
ชื่อปอครับ
ชื่อพี่ปอเนาะ
ครับผม
ปอเปิดมาเมื่อแล้วครับ
ที่นี่ประมาณเดือนกว่าครับแต่ว่า ข้างในบ้านก็ประมาณหลายปีแล้วครับ
หลายปีแล้ว
ครับผม
ร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับ
อยากเหรอครับ
ร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้อะครับอยู่ตำบลแม่คำครับ
ตรงข้ามวัดแม่คำนี่
ตรงข้ามฮะตรงยูเทิร์นวัดแม่คำเลยครับผม
ตรงยูเทิร์นวัดแม่คำเลย
ครับผม
ชื่อว่าร้านข้าวซอยฮ่มไม้
ครับบ้านฮ่มไม้ครับมีเป็น
ขาย ข้าวซอยด้วยเนาะ
ครับผมมีข้าวซอยไก่มีน้ำเงี้ยวฮะตีนกงตีนไก่แล้วก็อาหารตามสั่งครับ
อาหารตามสั่งก็มีด้วยเหรอ
นี่ครับผม
แสดงว่าชอบแนวนี้เนาะ
ครับผม
เมื่อกี้คุยกับพ่อค้าบอกว่าร้านกาแฟไม่ใช่แนวเนาะ
ไม่ใช่แนวฮะ พ่อค้านี่จะแบบกินกับเมาอย่างเดียวครับจะไม่มีแนวกึ่งๆกลางๆฮะ
กินกะเพราอย่างเดียว
ถูกต้องฮะ
อย่างขายดีแอปถ้ามาร้านนี้ก็ต้องข้าวซอยไก่เนาะ
ครับผม
ข้าวซอยไก่นี่สูตรดั้งเดิมกว่าครับ
ดั้งเดิมเลยฮะ เป็นสูตรของเจ้าของเก่านี่เป็นของข้าวซอยไก่รสนิยมนะฮะถ้าคนเคยกินก็จะรู้จักกันอยู่
สูตรดั้งเดิม ข้าวซอย นิยมไม่ค้ำนี่ก่อนครับ
ครับผมของแม่คำนี่เหมือนกันครับ
ก็ได้หอมไว้ไอ้หม้อดินอยู่ตรงไหนเนี่ยย่างก่อน
หม้อดินวันนี้มันต้องถ่ายออกฮะเพราะว่าต้มไว้หม้อดินนานๆแล้วมันจะดูด
มันดูด
ครับมันจะดูดน้ำหน้าดูดอย่างไปหมดเลย
โอ้ยหอมเลย
มาดูให้เอาเขาตีนไก่ก่อน
ปิ้งไก่เอา
จัดไปครับผม
อยู่คนเดียวนี่ก่อนครับ
ครับผม
ที่จะได้มาเปิดร้านข้าวซอยเนี่ย
เบื่อกรุงเทพครับพี่
อ๋อเคยทำงานกรุงเทพมาก่อนเหรอ
ครับผมอยู่กรุงเทพมา10 กว่าปีครับ
อ๋อมาทำธุรกิจส่วนตัวเนาะ
ใช่ครับ กลับมาดูแลบ้านตัวเอง
กลับมาดูแลบ้านตัว
ครับ
ลูกค้าประจำนี่ส่วนมากเป็นคนแม่ค้ำนี่เหรอครับ
เป็นคนไทยเนี่ยครับคนที่ไทยตอนเนี้ยครับเป็นลูกค้าประจำ
<laughs> เนาะ
ครับ
วันนั้นมาก็เห็นรถจอดหลายอยู่นะ
ครับผม
เยอะอยู่
ลูกค้าเข้าหลายช่วงฮะ
อันนี้กำลังทำข้าว
น้ำเงี้ยวครับ
น้ำเงี้ยวขนมเส้นน้ำเงี้ยวเนาะ น้ำเงี้ยวต้องมีดอกงิ้วด้วยนะมีก่อน
มีครับผม
นี่ โอ้โหเรียบร้อยนะฮะ มีมะนาวมีอะไรพร้อม ไม่ได้สูตรมาจากไหนเนี่ย
นี่เป็นสูตรของคุณปู่คุณย่าครับ
อ๋อจะมันสู่คุณปู่คุณย่า
ครับผม
จะได้ยินเสียงรถหน่อยเนาะ
ครับผม
เรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อยครับ
มีน้ำอะไรอย่างวะเนี่ย ชาเขียว
ปกติจะเป็นโอเลี้ยงชาเย็นแล้วก็เป็นชาเขียวอย่างนี้ครับ แต่พอดีแม่ค้าเป็นเด็กนักเรียนอยู่เลยไปโรงเรียนครับวันนี้
ไม่ครับตัวนี้น้อยนั่นเหรอ
ใช่แล้ว
มาตอนนี้เราก็พร้อมที่จะมาชิมข้าวซอยไก่ของร้านบ้านฮ่มไม้นะฮะ มาละข้าวซอยไก่จะเป็นเมนูประจำเลยนะครับผมอีกเมนูก็จะเป็นขนมเส้นน้ำเงี้ยวขนมจีนน้ำเงี้ยวก็อร่อยเหมือนกันนะครับ เขาโอเคนะชามใหญ่มากชามเท่าไหร่อะปอ
40ครับพี่
40 บาทนะฮะน้ำเงี้ยวก็40อ่ะ
น้ำเงี้ยว30ครับ
น้ำเงี้ยว30แต่นี่จะ40หน่อยข้าวซอยไก่นะฮะ น้องบอกว่าเรามาเนี่ย น่องไก่จะเล็กไปหน่อยแต่ปกติน่องไก่จะใหญ่กว่านี้นะฮะเดี๋ยวก่อนจะ กินเนี่ยเราจะบีบมะนาวลงไปก่อน มะนาวลงไปนะฮะเพื่อ เพิ่มวิตามินซี ทิชชู่หน่อย อยู่ตรงข้ามกับวัดตรงยูเทิร์นวัดแม่คำหาง่ายมากร้านเนี้ย น้องเขาเพิ่งเปิดมาได้ไม่นานนะครับผมยังเป็นคนหนุ่มไฟแรงอยู่เลยเดี๋ยวขออนุญาตเอาผักเนี่ยใส่ลงไปให้หมดเลย นะทั้งตัว ถั่วงอกแล้วก็ หอมแล้วก็ ผักชีแล้วก็ทั้งหมดเลยใส่ลงไปนะครับเป็นการกินที่ <laughs> ง่ายๆนะฮะ แล้วก็คลุกเคล้ากับตัว ข้าวซอยไก่นะครับ ฮ่มไม้ชื่อร้านก็จะเป็นฮ่มไม้หน่อยวันที่เรามาเป็นวันที่ ฝนเพิ่งตกไปแล้วก็เห็นดอยนางนอนเนี่ยเห็นหมอกแล้วก็เห็นวิวทิวทัศน์ของดอยนางนอนนะครับค่อนข้างสวยแล้วก็ภูเขาที่สวยมากเป็นเปิดพอดีลูกค้าประจำก็จะเป็นแวะ มากินอะไรเงี้ยแวะมาเติมพลังนะครับผมมาชิมกันก่อน รสชาติจะเป็นยังไง
อย่างนี้ครับ
ข้าวซอยไก่ครับ
ผมเรียกได้นะครับ
มันจะออกหวานๆแล้วก็มันๆหน่อย นะถือว่าใช้ได้เลย ที่ผมชอบมากมันจะมีเกี๊ยว กรอบมาด้วย แล้วก็
ซอยไก่สอง
มันทำให้ได้รสชาติแบบมันๆหน่อยฮะ
ไม่มีน้ำเงี้ยวกับซอยไก่นะครับ
โอเค
สั่งอ้ายถึงนั้นบอกเข้ามา
<laughs> ผ่าน ข้าวซอยไก่นะครับ เจ้าของร้านเขาเก่งนะระวังแล้วนะเป็นคนหนุ่มไฟแรงเลยนะ <laughs> มา ทำธุรกิจร้านอาหารนะ
ข้าวซอยไก่ซีเลยครับ
อร่อยมากอร่อยตรงผักที่มันกรอบๆนี่แหละนะฮะทั้งตัวถั่วงอกด้วยแล้วก็ ผักกาดดองเราชิมมายังเมื่อกี้นะ นี่ไงผักกาดดอง ผ่านแล้วก็อร่อยเดียว
ครับฝากด้วยนะครับกับบ้านฮ่มไม้นะครับอยู่ที่แม่คำแม่จันนะฮะใครผ่านมาแถว ระหว่างแม่จันจะไปแม่สายนะครับก็เชิญนะฮะอยู่ตรงยูเทิร์นวัดแม่คำนะครับยังไงก็ฝากกันด้วยครับขอบคุณครับ
ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงอ่ะปอ
เช้าเลยครับ7 โมงฮะถึงประมาณค่ำๆเลยดึกๆก็
จนถึง
จะมีเครื่องดื่มเย็นๆด้วยนะครับ <laughs> แต่เราเน้นไปกลางวันดีกว่าครับ
เป็นกลางวันดีกว่านะ
ครับผม
มีวันหยุดไหมอ่ะปอ
ไม่หยุดครับ
ไม่หยุดเลย
เปิดทุกวันครับผม
มีเพจด้วยใช่ไหมครับ
เพจครับมีครับ
มีเพจมีไลน์ด้วยเนาะ
ใน Facebook ก็เป็น บ้านฮ่มไม้เลยครับบ้านฮ่มไม้เดอะคลาสสิกครับ
มากินที่ร้านได้ด้วย
ใช่สามารถสั่งได้ด้วยแต่ภายในพื้นที่ครับเพราะว่าตอนนี้เราส่งยังไม่ทันนะฮะ
สั่ ง โอเคขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับผมวันนี้ก็พาทุกท่านมาชิมเป็นร้านประจำอีกร้านหนึ่งที่ผมชอบแวะตลอดเลยคือมากินเขาเรียกว่าข้าวซอยไก่กับน้ำเงี้ยวแต่ว่าข้าวซอยไก่ที่นี่โอเคสุดเลยเขาได้เยอะแล้วก็ คุ้มแล้วก็อิ่มท้องนะฮะอยู่นานได้เลยนะฮะเนี่ยเส้นนี้แหละถือว่าโอเคเลยนะครับร้าน บ้านฮ่มไม้ฮ่มไม้ก็จะเป็นบ้านเก่าๆเห็นไหมบ้านเก่าๆทรงโบราณโบราณทรงจีนหน่อยน้องก็มาเช่าแล้วก็ ทำธุรกิจเปิดร้านอาหารพื้นเมืองนะครับผมผ่านมาก็อย่าลืมแวะนะครับผมเดี๋ยวเราจะ move on แล้วเคลื่อนที่ <laughs> นะครับผมอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง VchaiBlog นะครับผมฝากร้านนี้ด้วยนะฮะเส้นทางระหว่างแม่จันแม่สายนะครับผมที่บ้านแม่คำวันนี้ลาทุกท่านแล้วสวัสดีครับ